เมนูที่ทำทีไรก็ไม่พอให้เด็กๆกินทักทีครับ เมนูนี้เลยครับ ปีกไก่ทอดราดซอสน้ำปลา ปีกไก่ล้างทำความสะอาด 500 กรัมครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะครับ พริกไทยป่นเล็กน้อยครับ เริ่มขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะหมักไก่ไว้ก่อนประมาณ 10-15 นาทีครับ ไปทำในขั้นตอนของซอสน้ำปลากันได้เลยครับ ตั้งกระทะนะครับ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอีก 100 ml ครับ ละลายทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ นี่แหละครับ เคี่ยวจนน้ำได้ที่แล้ว แล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยไว้ครับ กลับมาเริ่มตั้งกระทะครับ แล้วใส่น้ำมันลงไป เตรียมที่จะทอดไก่ได้เลยครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยลงไปทอดได้เลย ทอดให้สุกให้เหลืองให้เกรียมเลยนะครับ เมื่อไฟร้อนจัดแล้วเราก็ปรับมาเป็นไฟกลางครับ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ กรอบเหลืองอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตักขึ้นมาได้เลย สีเหลืองกรอบน่ากินมากๆเลยนะครับ นำมาเรียงใส่จานไว้เลยนะครับ แล้วก็นำซอสน้ำปลาเนี่ยมาราดลงบนไก่เลยครับ ราดลงให้ทั่วๆเลยครับ จะฉ่ำเยิ้มเงาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่แหละครับ น่ากินมากๆครับ จะทานเล่นๆ ทานเป็นกับข้าว หรือทานเป็นกับแกล้มดีนะ เลือกเอาครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูถูกใจเด็กๆที่บ้านแน่นอนครับ วันเด็กนี้อย่าลืมทำให้เด็กๆกินนะครับ